หวัดดีนะครับ
เออมึงนานๆทีมึงจับใจฟาร์มให้ได้ก่อนไม่ใช่สตาร์ทเครื่องปุ๊บจับนู่นจับนี่ไม่ได้นะมึงอย่างเงี้ยไม่ไหวนะมึง
นี่
อันนี้แบบเล็ก
มีรอบตัดไหมคันนี้
ตัด
ตัดไหมพี่เหรอตัดเลยดิ โอ้ยเขาดูหน่อย
อ๋อก็จะเร่งเครื่องได้ประมาณนี้
เร่งให้ตัดเลยได้ปะ เร่งให้ตัดน่ะ เร่งให้ตัดน่ะ
ๆ
1,500ลองให้หน่อย ลองดูให้หน่อย
ลองดูอะไร
ให้มันตัดน่ะแบบ
ให้ใบ
รอบตัดสับระเบิดน่ะ
อ๋อ
เออ
ในแค่นี้
แต่แค่นี้ป่ะ
ไม่ใช่ดิ
อ่ะมันไม่ปัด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 ป่ะ
อันนี้มันของมันเร็ว
โอ้ อันนี้มันเป็นไดเรกหรือ
นั่นมันใส่กล่อง
อ๋อ
ระเบิดอันนี้มันเดี๋ยวก็ระเบิดทั้งตัวแหละ
อ๋อ
อันนี้พ่อ
<laughs> เอ้ยเสียงเดินหอบเนี่ย
ตัดไว้เฉยธรรมดาถ้าตัดถอดออก
อ๋อ
ไม่แล้วเมื่อเวลา
เนี่ยเปิดให้ดูแล้วเปิดให้ดูเลย
ไม่ได้ใส่หรอกอยู่บ้าน
โอ้เสียงหอบอย่างที่อ่ะดูดิ
ออก
แค่นี้
น้ำหนัก
970 โลนะครับ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่พี่
970
970
โม
อะไรอ่ะพี่เนี่ยโมเนี่ย
โบนี่เทียบแล้วประมาณโบ 2,500
8 เมตรอ่ะ
2,500
ครับเทียบแล้ว
8 เมตร 8 เมตร
13 ใบ
เปิดสามสูบนะครับ เห็นบอกว่าตัวนี้ น้ำมัน
เหมือนกัน
โอ้น้ำมัน
แต่ว่าอันนี้เบอร์เล็กกว่าเบอร์หนึ่ง ตัวเดินแบบเล็กกว่าเบอร์
เพราะว่าหน้ามันใหญ่ เครื่องมันก็เล็ก
น้ำมันประหยัดมากครับอันนี้น้ำไอ้ไร่หนึ่ง เทียน้ำมันตอนนั้นเติมเท่าไหร่
น้ำมันถังหนึ่ง20 ลิตร
ถังหนึ่ง20 ลิตรตัดได้กี่
ตัดได้120 ไร่
เออตัดได้120ไร่เลยนะครับ แหมยังโหดอะ
ราคาไร่ละ120
ไร่ละ120 บาทด้วยนะ120นี่ถือว่าถูกมากนะปกติเขาตัดกันไร่ละ200
นี่มีระบบอะไรมั่ง
อันนี้ตัวเดินอันนี้ยกหน้ายกหน้ายกหลัง
อืม
ยกหน้ายกลง กลางปี ในคันเร่ง
อืม
แค่นั้นนี่บูท
แล้วฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้เลย
เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ
นี่คืออะไร อันนี้
เหยียบกาดเหยียบขึ้นเหยียบลงใช่เอาตีนเหยียบ
คือ
เอาตีนเหยียบก็ลง
อ๋อ
ใช่เราไม่ต้องไปยุ่งตีนงัดตีนขึ้น
โอกาส
ได้เปิดใบ ไม่ให้เหยียบข้าว
อ๋อ
โอ้แต่นี่แหละ
อ๋อ นี่
แหวกข้าว
ก็เวลาเราเดินหน้าไง
เดินหน้าถอยหลัง
เอาลง
โอ้โหดีอ่ะ
ถอยหลังข้างหลังลง
อืม
เป็นร้อยอ่ะร้อยขึ้น
ระบบ อัตโนตีนใช่ไหม
ใช้มันเวลาเราขับเราก็ไม่ต้องปล่อยไง
อ๋อคือเราคุม control สองมือ
ใช่ก็คือเราจับสองมือ
แบบข้อแบบนี้กับแบบนั้นมันแตกต่างกัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่
คนละอย่าง
ระบบอัตโนตีนครับ
ไอ้พวกนี้มันตัดใบพี่
มันตัดใบมันหล่นซะ
ใบมันขาดแล้วมันไปหล่นซะแต่ไอ้พวกนู้นมันไม่ได้ตัดพี่มันแหวกแล้วมันแหวกเลยไอ้พวกนี้ตัดถ้าไม่ดีมัน
นี่ โอ้ตีน <laughs> ตีนทำไมเลอะจังวะ
ให้มันทิ้งไปเลยมันจะไม่ไปพันใน
<laughs> สภาพดูไม่ได้เลยอ๋อเดี๋ยวถอยหลังก็งัดขึ้นอย่างนี้นะครับ
โซ่ในอะไร ให้มันแหวกออกข้างไปเลย คุมไว้อย่างเงี้ย
พูดถึงว่าเราตัดมาปุ๊บใบตัด
นี่
ใช่
มันจะมากองอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่แล้วให้แหวกให้มันออกไปเลยไม่ต้องให้มาอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อระบบยอย
มันจะไม่พันใช่
ยอย
เรามีปุ๊บเรายกปุ๊บมันหลุดเลย
ปุ๊บ
มันไม่คล้องข้างหลังแล้วก็ทิ้ง
แต่หมุนไม่หมุนให้ดูนะอันตราย
ใช่
แล้ว
นานๆถอยที
ทำไมมันเป็นยอยเป็นแบบปั๊มอะไรมันไม่เข้าท่าล่ะ
แล้วปั๊มก็เหมือนชาวบ้านเขาดิ
อ๋อคือ
อ้าวแล้วทำไมรถตีดินทำไมไม่ใช้ปั๊มมันทำไมใช้ยอยอ่ะ
ฮะ
ทำไมรถตีดินทำไมใช้ยอยอ่ะ
เอาไปใช้แถวบ้านผมได้
รถตีดินเขาไม่รู้อ่ะอืม
ได้หมดอ่ะพี่ทุกพื้นที่ บ้านผมมันแปลง
รถตีดินใช้ยอยนะ
นาลง
<laughs>
นี่ก็
ได้หมด
สบาย
ได้หมด
ไม่คือยอยน่ะถ้าเอาดีๆอ่ะยอยอ่ะมันจะเบา
อ๋อเบาเบาเครื่องกว่าเหรอ
มันไม่หนักเครื่องแล้วก็ประหยัดเครื่องกว่า
อ๋อ
ก๊อฟ ไอ้นี่
ขอลองดูนี่หน่อยเอียงอ่ะ
ให้เอียงให้หน่อย
ดูเอียงเหรอ
มึงขับไปกู
ไม่ได้เดี๋ยวมึงก็ต้องไปอู่เลยเนี่ย
ครับ
ติดเลยไม่อ๋อต้องยกขึ้นก่อนป่ะ
ยกขึ้นก่อน
ขอดูตอนมันเอียงหน่อยนะพื้นที่ไม่เท่ากันนะ พูดถึงว่ารถเอียงมาปุ๊บ
ใช่
มันก็สามารถถ้าจะเสมอได้
อืม
เอียงได้ ไม่ได้ สิบไร่นี่สิบบิ้ง โยกให้ตาย ยกสูงต่ำได้นะครับยก
เฮ้ยยืดเส้นยืดสาย
นี่
อ๋อ
บางคนก็บอกว่า แล้วถ้าเกิดเจอนาเอียงจะทำยัง
เนี่ย
ได้
ไง
โอ้เยอะนะถือว่าเยอะ เออ น่ะ
ได้ข้างใครข้างมัน
นี่
ไอ้นั่นโคนข้าว
โอ้ดูดิ
ไปตัดหญ้าสนามฟุตบอลเปล่า
เออตัดหญ้าสนามกอล์ฟยังได้เลยเนี่ย
ถ้ามีสัก100 ไร่เดี๋ยวไปตัด
<laughs> สนามกอล์ฟไม่ได้ต้นไม้นะ <laughs> เออโอ้โห
เนี่ยเอียงได้แบบนี้เลยนะ พื้นที่ไม่เท่ากันอ่ะ เอียงได้
ใช่นะที่ไม่เท่ากันบางทีรถมันเอียงไง
แต่รถเอียงไง
อืม
เราก็ต้องปรับแต่งให้เอียง
balance ได้
สังเกตนะไปดูเดี๋ยวว่าเพลามันจะถอกเข้าถอกออกเห็นไหมก๊อฟเอาลงเลยก๊อฟเอาลงเลย
อันนี้มันเหมือนว่าเป็น
เอาลงเอาลง
เหมือนว่าอิสระเราได้
ได้รถเอียงเราก็เอียงตามไม่ได้
ได้
อ๋อต้องยอยมัน
เอียง ไม่
เอาพี่โอก็แบบตายเนาะ
ถ้าเอียงอย่างนั้นมันสลับไม่ได้ ใช่
บอกเข้าทองออมนะครับ
มันจะแล ไม่สวย
มันจะหมุนได้ทุกระยะเลยนะ
อืม
จะต่ำจะสูงก็หมุนได้
รถเอียงขนาดไหน
อ้าวแล้วยอยมันต่อเอาออกมาจากตรงไหนอ่ะ
เออแล้วพี่อะไร
เรานี่ชอบล้วงตลอดเลยนะ
<laughs> ถ้าไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไร
ให้ดู
<laughs> ผมยังงงอยู่ไง มันมีหัวเกียร์แหละอ๋อสายพาน
ไม่ห่วงหรอกให้ดูเลย
ผมก็ยังว่าอยู่ยอยมันต่อมาจากตรงไหนนี่
นี่นี่นี่อ่ะนี่มาดูนี่
สายพานนะ
มาตรงนี้
อืม หน้าเครื่อง
ตรงนี้ก็คือตัวสับเนี่ย
โทรศัพท์คือเป็นยกลูกเตะเอา
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อสับปุ๊บไอ้นี่หมุนเลย
ใช่แล้วก็หมุน
ยังว่าอยู่
เออ
อืมโหคิดดีแต่ว่า
โอ้ไม่ต้องห่วงมาถ่ายมอไม่มีผมแล้วให้ดู
<laughs> แหม
จะเป็นอยากรู้
แน่นอน
ดูแล้วทำไม่ใช่ดูไม่ใช่
อะไรคอยถาม
ดูคิดดูขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ยังคิดนะดู
ดูแล้วทำให้เหมือนด้วยนะ ดูแล้วก๊อปให้เหมือนด้วย
ร่มยังไม่ต้องใช้เชือกผูกเลย
ใช่ไม่ใช้เชือกผูก
เอาไปอันนี้ของอันนี้เนี่ย
ถูกไหมเวลาเรากาปกติเราต้องใช้เพื่อผูกใช่ป่ะผมก๊อปจากของนู้นนะ
ครับ อันนี้มันจะล็อกกึบเลย
ได้อัตโนมัติ
โอ้ไม่ต้องเอาเชือกผูก
โอ้โห ไม่ไฮเทค
มีลิขสิทธิ์นะรถเกี่ยวไปทำไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มีลิขสิทธิ์นะทำคนแรก
อ๋อ
รถเกี่ยวผูกกันหมดไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก
<laughs> ผูกหมดแหละ
รู้ป่ะทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
ทำไงอ่ะ
เจ้าของรถขี้เกียจ
อ๋อขี้เกียจมัดขี้เกียจผูกโอ้อันนี้มันเป็นโชค
นั่งคิดค้นเป็นอาทิตย์
กันไว้เลย
อันนี้มันเป็นโชคของ
อ๋อนั่งคิดค้นทำอันนี้เหรอ
ไอ้อันนั้นเนี่ย
ใช่ทำให้มันอยู่อ่ะ
ที่ของรถยนต์ไง
เออเออ
เออนั่นแหละแล้วก็มาต่อ
ทำให้มันอยู่อย่างนี้ให้ได้อ่ะเวลาพับก็พับเลยเวลากางก็กางเลยอย่างเงี้ย
โอ้ แน่นอน อืม
ต้องคิดค้นให้มันได้อ่ะให้มันล็อก
อืม
โอ้โกบานาน
จนได้อ่ะ
เออไม่ต้องพึ่งเชือกอีกแล้ว
ไม่ต้องผูกเชือก
ลมแรงก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหน
เออ เออ
แสน400,000 500,000ประมาณนี้ครับ
คันถ้าเกิดตัดนี่ประมาณ550,000
550,000
คันเนี้ย
คันนี้เหรอ
ใช่ครับถ้าใช่ครับ 550,000ถ้าฉีดมันอยู่ถังพลาสติกมันอยู่480,000
แต่ถ้าเป็นฉีดถูกกว่า
480,000
อ๋อ
ทำไปแบบนี้
550,000
400,000 500,000
ถ้าคันนี้คือ 550,000
สภาพแบบนี้เลย
550,000
ได้อย่างนี้เลยมายก
อ๋อ
คือตัด
ไปได้เลยอ่ะ
คือตัดระบบเดียว
อืม
เฮ้ยลงได้อีก
คันนี้คือ 550,000
เครื่อง24แรงสเปคเนี้ย
ลงได้อีก
ถ้าระบบฉีด
ก็ลงไม่ถูก
24 แรง
โอ้คือเลย
ถ้าฉีดคือ48
ฉีด
ฉีดยา
ขึ้นต้องติด
ฉีดยาก็เหมือนกัน
เอาแค่นี้ สเปคนี้หมด
550,000
ใช่ถ้าตัวนี้ต้องเป็นแบบนี้
ถ้าฉีดอย่างเดียวอ่ะ480,000
ถ้าฉีดอย่างเดียว480,000
ถ้าตัดอย่างเดียว550,000
ถ้าตัดอย่างเดียว550,000แล้วทั้งตัดทั้งฉีดล่ะ
ถ้าฉีดตัดอ่ะฉีดตัดอ่ะ
ก็บวกขึ้นมาอีก
ไม่ชนนะครับพอกลางออก
เท่ากับว่าเอา450,000เอา480,000กับ550,000มาบวก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กัน
ไม่ใช่
ก็เอาสมมติฉีดอย่างเดียวใช่ไหม 480,000 บวกระบบตัดขึ้นไปสัก80,000
อ่า อ่า
90,000ก็บวก
อ๋อประมาณ8-9 หมื่นไม่ได้บวกเป็นสี่ห้าแสน
ถ้าสามระบบก็อยู่ประมาณ650,000ฉีดตัดหว่าน
อ๋อ
ถามก่อน
มีหวานด้วยอีกโอ้
มันมีหลายระบบ
รับประกันเปล่า
รับเลย
ถ้าของเรานะครับเราแตกร้าวเดี๋ยวรับประกันเลยปีนึง
อืม
ปีหนึ่งไหน
อืม
รับประกันเลย
ถามก่อน
ถึงบ้านเลยอ่ะ
เครื่องซ่อมตัวเดินที่
ก็
มาถึงบ้านเลยใช่ไหม
6 เดือน
ถึงบ้านเลย
กรณีแบบ
นี่
ไม่ต้องมาแบบว่าเฮ้ยเอามาทำที่อู่นะไม่ต้องเดี๋ยวบอกเลยจะไปเอง
กรณีแบบ อืม ไม่กรณีแบบผมไปยกล้อเล่นอะไรแบบเนี้ย
แล้วพัง
ไม่ได้ครับแผงคน
ได้หมด
ได้เหรอรับประกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แต่นั้นไม่รับประกันคนนะคนตายไม่รับประกัน
อยู่ในประกันเลยเหรอ
<laughs>
ไอ้เรื่องหนึ่งถ้าคนอ่ะ
เออ
ถ้ามันเกิดจากเราเนี่ยสมมติเดี๋ยวเราไปใช้ตรงนี้แตก
เออ
ใช่
เกิดจากเราเชื่อไม่ดีเราไปซ่อม
อ๋อ
มาถึงบ้านด้วย
แต่ว่าไอ้พวกระบบปั๊
เฮ้ยไปซ่อมนี่
มพวกตัวเดินพวกเครื่องยนต์อะไรเนี่ยนะรับประกันยังไงอ่ะ
ใจเย็นเอ็กไม่มีใครแย่งอ่ะ
เครื่องเป็นเก่าญี่ปุ่นเดินเก่าญี่ปุ่นแล้วรับประกันให้6 เดือน
อ๋อ 6เดือนแล้วพวกปั๊มล่ะ
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีปัญหา
ฮะ
พวกปั๊มพวกตัวเดิน6
เดือน
เดือนเหมือนกันอ๋อ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยปั๊มตัวดงตัวเดินเครื่อง
เออ 6 เดือน
6 เดือนที่ใช้รั่วซึมไม่มีแรงผมยกให้ใหม่เลย
อืมหกเดือน อืมอืม
มาถึงยกใหม่เลยไม่มีเอาเก่าให้
อืม
ถ้า
อืม
ยกใหม่เลย
พูดถึงว่าไปทำให้เขานี่
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ในประกัน
เออ
พ้นประกันไปแล้วล่ะ
แต่คนประกันก็ซ่อมมาเองดิ
เพราะประกันแล้วก็เพราะประกันเราก็มีทีมช่างมาซ่อม
เพราะว่า
ใช่
อ๋อมีทีมช่างไปซ่อมอยู่
แต่ว่าเราก็มีทีมซ่อมแต่ว่ากูเสียค่าใช้จ่าย
อืม
ผมลืมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมพ้นประกันแล้วแต่ผมซ่อมไม่เป็น
อ่า
เออ
ทำยังไง
ก็มีสองอย่าง ถ้างานถ้ามันเล็กๆน้อยๆผมไปได้ผมไปแต่ถ้าไม่ได้ผมส่งเขาไปเก็บกลับมา
อืม อืม อืม
อ๋อนี่
ไปรับกลับมาที่อูเลย
ไปแล้วกลับมาใช่
เรื่อง
ก็คือเป็นลูกค้าทางร้านนี่คือเราสามารถดูแลได้ตลอดเลย
คนซื้อเขาจะกดตรงนี้นะครับ
ใช่ครับดูได้เลย
24ครับ
อืม
ได้ครับ
24
แล้วอย่าง
24 ชั่วโมงโทรมาได้เลย
อารมณ์อะไร
มีปัญหาอะไรโทรบอกเดียว
ผมขอขึ้นหน่อยนะขึ้นทางนี้ได้ไหม
ได้หมดนะ
ได้แล้วปีขึ้นเลยครับ
ไม่เผื่อผมสนใจรถตัดใบนี่ไง
อ่า
จองเลยตอนนี้ได้เลย
อารมณ์อะไรเนี่ยคือมีครบหมด
มีทุกชิ้น
มีหมดมีทุกชิ้นครับ
มีทุกชิ้นเลยอ๋อ
อย่าลืมดิว่าของมอเรางานตัดเลเซอร์หมด
อื
ไม่ได้ตัดมือนะ
มีทุกชิ้น
ม
แค่ทุกอย่างมันจะมีบาร์โค้ดต้องดูมันจะ
คือไม่จุ่ม
อ๋อ
มีบาร์โค้ด แต่อย่างสมมติเราเอาตัวนี้เราก็ตัดตรงนี้มันก็จะมีตัวนี้ไปเลย
อืม อ๋อ
มันก็จะเป็นชิ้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 นส่วนไปเลย
ครับ
อ๋อมีทุกอย่างมีอะไรทุกอย่าง
ใช่ครับมันเป็นงานเลเซอร์ที่
มันน้ำวิ่งลึกต้นไม้เยอะ
เออ
เขียนจาก
เลยเนาะ
3D แล้วก็ตัดลงเลเซอร์มาไม่ได้แบบว่าเอากระดาษมาวาดแล้วก็ตัดทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ใช่
อืม อ๋อ
ทุกอย่างมันโดนล็อกไว้แล้ว
ไม่แล้วโดนตอก็ไปไม่ได้ดิแล้วเห็นตออยู่แล้วก็หลบ
ครับ สุดยอด
ตอแล้วก็หลบ
สุดยอดมากเลยนะครับคันนี้นะ
เต็มที่ก็ใบหักใบแตกก็เปลี่ยนใบแค่นั้น
แต่คันนี้ลูกเริ่มมันจะเป็นพลาสติกเห็นไหม
เปลี่ยนใบ
ดูเนี่ยลูกก็เลิกทุกลูกอ่ะลูก
สีฟ้า
อ่าโอเคครับ
ไหนไม่มีมันไม่หมุนไม่หมุนเลย
แต่ถ้าไม้ระดับ
ๆเนี่ย
เท่านี้
ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปที่เบอร์นี้นะครับเนี่ยนะ
อันนี้
ถ้าไม่ใช่เสา
ส่วนมากผมจะบอกเบอร์โทรไปนะครับทุกคลิปแหละแต่ว่า
ก็ให้มันรองรับแบ่งเบาภาระ
บางทีก็หาไม่เห็นบางทีก็ดูไม่จบก็
พื้นอ่ะวิ่งพื้น
ทักมาเอาเบอร์ที่พี่สันได้นะครับผม
ใช่มันโดดพี่โดด
โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไอ้มันไม่เหมือน รถเกี่ยวรถแมคโครเนี่ยมันลูกใหญ่ป่ะแล้วมันห่างกัน
หมดอะไรพี่สัน